ยอดมะระครับ อืม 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 ปกติเขาทานผักกันยังไงครับเขาทานผักเพื่อแบบเป็นอรรถรส ผักบุ้งครับผักบุ้งเนาะขอลองผักบุ้งหน่อย อืม อืม ตอนแรกบอกไม่ค่อยหิวกินไปกินมาอร่อยเพลิน <laughs> ยอดมะระ ลองชิมเนาะ ว่าตำแตงกับยอดมะระเป็นยังไงนะ จะเข้ากันไหมปกติพระพงทานกับน้ำพริกเนาะ ยอดมะระ ลองชิมเนาะ ว่าตำแตงกับยอดมะระเป็นยังไงนะ จะเข้ากันไหมปกติพระพงทานกับน้ำพริกเนาะ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ ขอลองผักบุ้งหน่อย ผักก็ผักในสวนหมดเนาะ อืมกรอบ อืม ยอดมะระครับ อร่อยมากครับ อืม จริง มะระจริงๆ ตอนแรกบอกไม่ค่อยหิว กินไปกินมาอร่อยเพลิน <laughs> ยอดมะระครับ ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้เลยอ่ะ ยอดมะระนี่ของของแท้เลยอ่ะ <laughs> อีกสักรอบนะ ขออีกสักรอบ อืม อืม ยอดมะระครับ กระถินดีกว่า ในการทานนะ อืม เหนียว ในการทานนะ อืม เหนียว กระถินดีกว่า อืม จริง มะระจริงๆอีกที อืม อืม ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้เลยอ่ะ ยอดมะระนี่ของของแท้เลยอ่ะ <laughs> อีกสักรอบนะ ขออีกสักรอบ อืม กระถินดีกว่า ปกติเขาทานผักกันยังไงครับเขาทานผักเพื่อแบบเป็นอรรถรสอืม ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้เลยอ่ะยอดมะระนี่ของของแท้เลยอ่ะ <laughs> อีกรอบนะขออีกรอบ อืม อืม ตอนแรกบอกไม่ค่อยหิวกินไปกินมาอร่อยเพลิน <laughs> อืม อืม อร่อยมากครับ ตอนแรกบอกไม่ค่อยหิวกินไปกินมาอร่อยเพลิน <laughs> ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้เลยอ่ะยอดมะระนี่ของของแท้เลยอ่ะ <laughs> อีกรอบนะขออีกรอบ ยอดมะระ ลองชิมเนาะ ว่าตำแตงกับยอดมะระเป็นยังไงนะ จะเข้ากันไหมปกติพระคงทานกับน้ำพริกเนาะ ปกติเขาทานผักกันยังไงครับเขาทานผักเพื่อแบบเป็นอรรถรส ยอดมะระครับยอดมะระ ลองชิมเนาะ ว่าตำแตงกับยอดมะระเป็นยังไงนะ จะเข้ากันไหมปกติพระคงทานกับน้ำพริกเนาะ อืม อืม ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้เลยอ่ะยอดมะระนี่ของของแท้เลยอ่ะ <laughs> อีกรอบนะขออีกรอบ อืม อีกที ยอดมะระครับ อืม